คุณนายอัจฉราสงวนพงศ์นะคะภริยาท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งคุณนายอัจฉราก็ดำรงตำแหน่งนะคะเป็นนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยอีกด้วยนะคะเพราะนั้นเลอค่ามากๆนะคะ ก็เลยต้องแต่งตัว ลายปักลายดิ้นนิดนึงนะคะให้สมเกียรติคุณนายและ แต่ยังใส่ตอนนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าบ้านคุณนายอัจฉรานะคะอยู่ใกล้ๆแถวๆแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อความปลอดภัยนะคะเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพเอาไว้นะคะ ไปบ้านคุณนายกันค่ะไปยังไงอะเหรอคะ ยังไม่มีสปอนเซอร์เป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะคะไปรถโดยสารค่ะแต่เราก็อยากจะ private แล้วเราก็มี budget ด้วยก็ต้องตุกๆละค่ะ มาสักคันหนึ่งไหมคุณพี่ตุ๊กๆ ขึ้นรถเปิดประทุนไปหาคุณนายดีกว่าค่ะ สงสัยจะเป็นบ้านนี้แล้วล่ะค่ะ บ้านคุณนายเปิดเปิดเปิดประตูตูเปิดเอง สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณตุ้ยตุย
ใช่ใช่ค่ะคือรบกวนสักนิดนึงค่ะคือจะมาพบเอ่อท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยอะค่ะคุณอัจฉราสงวนพงษ์อะค่ะ
โอ้พี่นี่แหละค่ะอัชราค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้คุณพี่อัจฉรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าแล้วค่ะดูไม่ผิดค่ะ
โอ
เพ้ราะว่า นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณนายผู้ว่าทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ก็ ประมาณนั้นค่ะถึงกับไม่ไม่ต้องบังคับบัญชาแล้วค่ะเพราะท่านเก่งๆอยู่แล้วค่ะ
แต่ละท่านก็มีความสามารถแล้วก็มีความ เด็ดมากเลยค่ะเพราะอาตุ้ยไปมาหลายจังหวัดแล้วค่ะวันนี้ก็ได้มาที่กรุงเทพอะค่ะก็อยากจะให้คุณนายนะคะพาอาตุ๋ยนะคะ ไปชมสถานที่แถวๆนี้นะคะแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆแล้วไปไปจ่ายตลาดกันนะคะ
โอ้ยินดีมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ไปล่องเรือนะคะคลองบางกอกน้อยเลยดีไหมคะ
ดีค่ะแสดงว่าอันนี้ก็ไม่ฟาวนะคะ
โอ้ไม่ฟาวค่ะได้ล่องเรือแน่นอนค่ะสถานที่ที่จะชมระหว่างล่องเรือนี่ก็มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะเรือราชพิธีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรื่องท่องเที่ยวไปแล้วเรื่องอาหารนะคะคุณนายค่ะเมนูที่คุณนายจะมาสาธิตให้เราได้ทำกันนะคะ
อ๋อเมนูนะคะมีสองเมนูนะคะ
ค่ะ
รายการแรกนะคะก็จะเป็น ต้มซี่โครงหมูเต้าหู้ยี้
อืม โอ้ต้มด้วยเต้าหู้ยี้
ค่ะค่ะ
อ่ะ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 ไม่เคยทานค่ะ
อ๋อดีค่ะดีค่ะอีกรายการหนึ่งนะคะก็จะเป็นแซงว่ากุ้งนาง
เดี๋ยวจะได้ลองทำค่ะ ค่ะ เออแล้วแล้วเราเอาอะไรมาแซงเป็นกุ้งนางคะ
อ๋อเราใช้กุ้งนางแซงเป็นกุ้งเลยค่ะ
นางอ๋อไม่ได้ว่าเอาอะไรมาแอปเป็นกุ้งนางเราใช้กุ้งนางทำอาหารชื่อแซงว่า
ค่ะถ้าเรามีกุ้งแม่น้ำก็ใช้กุ้งแม่น้ำค่ะ
มีอะไรใช้อันนั้น
ใช่ค่ะ
เอาล่ะอาหารประเภทแซงว่านี่เป็นอาหารโบราณโบราณของชาติไทยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมติดตามนะคะวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันก่อนเลยดีกว่าไหมคะคุณนายคะ
ค่ะ
ลงเรือนะคะ โอ้ดูลำนู้นโบกกลับมา คุณนายคะพอเข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยคือเห็นเรือของจริงคือปกติดูแต่การถ่ายทอดสดพระราชพิธีค่ะเรือของจริงสวยงามมากแต่คราวนี้ว่าแต่ละลำเนี่ยมีความสำคัญยังไงชื่อว่าอะไรบ้างอะค่ะจำสลับตลอดเลยค่ะคุณนายขา
เรือพระที่นั่งก็มีอยู่สี่ลำนะคะเป็นเรือพระที่นั่งนะคะเรือที่สำคัญนี่ก็จะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หัวเรือเป็นรูปหงส์ค่ะ
ค่ะ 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 อืม
เป็นเรือพระที่นั่งชั้นสูงสุดเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พระราชินีเท่านั้น
อ๋อ
สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกค่ะ
แล้วลำอื่นนะคะคุณนายขา
มีเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะ
อ๋อลำนี้ค่ะอืม
โขนหัวเรือเนี่ยเป็นรูปนาคเจ็ดเศียรค่ะใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหรือผ้าพระกฐิน
ค่ะ
ในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ
ค่ะแล้วแล้วแล้วลำนี้ล่ะคะ
เป็นเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ
แล้วลำนี้อะคะ
ค่ะเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าค่ะ
อ๋อ สวยงามมากเหลือเกินค่ะคุณนายคะในพิพิธภัณฑ์นี่เรือจอดตั้งแปดลำค่ะทำไมเล่าแค่สี่ลำอะคะ
อ๋อสี่ลำนี่เป็นเรือพระที่นั่งค่ะ
ค่ะ
เอ่อเป็นเรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
และอีกสี่ลำอะคะ
อ๋ออีกสี่ลำได้ใช้ประกอบพระราชพิธีค่ะ
อ๋อพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ได้ทรงประทับที่นั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ได้ลง
ฝรั่งมังค่าเข้ามาเที่ยวนะคุณนายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
แหมเป็นยังไงล่ะประเทศฉันมีเรือสวยแบบนี้ ภูมิใจนะคุณนายค่ะ
ค่ะน่าภูมิใจมากค่ะ
ท่านี้ว่าชมเรือพระราชพิธีกันเรียบร้อยนะคะ เราก็มาต่อกันที่วัดสุวรรณารามราชวรวิหารค่ะ เพื่อชมความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนัง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามคุณผู้ชมคะสวยงามจริงๆเลยค่ะ
คุณนายคะเรายังเที่ยวกันไม่หมดเหรอคะเนี่ย
ค่ะพามาที่งานกาชาดค่ะเพราะว่าเป็นปีที่สภากาชาดไทยครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตลาดน้ำดอกแก้วค่ะ
ตลาดน้ำดอกแก้วเนรมิตขึ้นมาที่สนามเสือป่า
ใช่ค่ะเพราะว่าดอกแก้วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยค่ะ
ค่ะ อ่าคุณผู้ชมดูรายการเสร็จแล้ว ออกมาเที่ยวได้
ได้เลยค่ะ
นะคะค่ะฉะนั้นคุณนายพาตุ้ยเดินไปเที่ยว
ค่ะค่ะ
ตลาดโบราณบางพลี
ค่ะเดี๋ยวเราไปโยนบัวกันนะคะคุณตุ๋ยเคยเห็นไหมคะ
ยังไม่ถึงเทศกาลไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อที่นี่เรามีค่ะเรามีจัดให้ค่ะประเพณีรับบัวโยนบัวนะคะเป็นประเพณีโบราณของรามันนะคะที่สมุทรปราการนะคะก็เชิญท่านที่มาท่องเที่ยวนะคะที่มาตลาดน้ำดอกแก้วเนี่ยเข้าทำพิธีโยนบัวเลยค่ะที่นี่เลยค่ะ
จัดให้ ค่ะ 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 สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมคะอ๋อมีหลายอย่างนะคะ หลายสีด้วยนะคะ
สามารถซื้อไปฝากเป็นที่ระลึกได้
ค่ะค่ะและปีนี้ค่ะ ได้ทำเป็นที่ระลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสภากาชาดไทยค่ะ
เป็นพวงกุญแจนะคะให้เราได้เก็บกันนะคะร้านนี้
เป็นกระเป๋าจากไข่นกกระจอกเทศค่ะ
กลมๆแบบนี้ไม่ได้เป็นวัสดุใดแต่เป็นเปลือกไข่อะคะคุณนายคะ
ค่ะค่ะ
สวยมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้องมาดูนะคะงานกาชาดงานกาชาดต้องมาค่ะคุณผู้ชมคะคุณนายคะ
ค่ะ
อาตุ้ยก็ชิมมาหลายร้านแล้วค่ะแต่ว่าชักอยากจะไปช่วยคุณนายเข้าครัวแล้วค่ะ
โอ้อย่างนั้นต้องไปตลาดกันก่อนไหมคะ
อ๋อใช่เราต้องไปซื้อของจ่ายตลาดกันก่อน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปที่ตลาดพานนกนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะพาอาตุ๋ยออกจากงานกาชาดแล้วไปตลาดพานนก
ค่ะ
แล้วเราไปทำอาหารกันสองเมนูดีไหมคะ
ค่ะ ดีค่ะงั้นคุณผู้ชมพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดพรานนกค่ะ